สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Civic Type R ครับ Talk of the Town ของตอนนี้เลยนะฮะ ตัวนี้ก็คือมีเจ้าของไปหมดแล้วนะครับสำหรับที่ขายบ้านเรา3,900,000 บาทข้างนอกโดดเด่นด้วยกระจังเลยนะฮะ ช่องนะฮะ มีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ช่องอินเตอร์คูลเลอร์ช่องระบายหม้อน้ำนะฮะอินเตอร์ก็ จะอยู่ด้านล่าง หม้อน้ำก็อยู่ด้านบน เด่นๆเลยก็คือโลโก้ H แดงนะฮะล้อแม็กขอบ 19 นะครับผม เบรก Brembo เน้นออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เลยนะครับ การเรียงอากาศการอะไรจากซุ้มล้ออะไรพวกนี้นะครับผมเด่นก็คือหางหลังครับ หางหลังนี่คือ เน้นหลัก aerodynamic เลยกด downforce ได้ดีมากกับ diffuser หลังนะครับ ท่อด้านหลังเนี่ยก็คือ center pipe เนี่ยทำให้ท้ายรถเนี่ยดูโหดมากนะครับ ออก 3 ท่อ Type R เด่นอยู่แล้วครับว่าเป็นเบาะแดง เวลแดง ก็มีจอแสดงผลนะครับ แสดงอุณหภูมิ แสดงอะไรพวกนี้ต่างๆ boost เทอร์โบ นะครับช่วยได้เยอะแล้วก็มี wireless charge นะฮะ มีนี่ครับโหมดแรงครับพัดอาร์หน้าจอแสดงผลก็โอเค แล้วก็พวงมาลัยนะครับ ก็เป็น หนังกลับนะฮะ ก็ให้ feeling ได้ดี ก็คือวันนี้ก็ยอดขายเขาก็ขายหมดแล้ว แล้วก็ครั้งนี้ Honda อยากจะ ให้ดูว่าสมรรถนะของ Type R เนี่ย อยากให้ได้ลองว่า เจ๋งขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู กันนะฮะว่าเจ๋งขนาดไหน โอเค Serial Number Plate นะครับ Type R Civic R 04769รหัสถั่วถัง FL นะครับ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบ 320 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุด 420 นิวตันเมตร กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หาขับยากนะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดในยุค 2023 นี้ คุมอัตรา boost ด้วย wastegate ไฟฟ้านะครับ ผมก็ยังนิดนึงนะ อยากได้ตรงนี้ นี่ <laughs> วันนี้เดี๋ยวจะมาลอง Civic Type R นะฮะ เดี๋ยวลองขับกันดูเลยว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ ซึ่งเราจะวิ่งกันที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนล เซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ก็น่าทดสอบกัน 3 รอบด้วยกัน เดี๋ยวไปชมบรรยากาศพร้อมกันครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไงเดี๋ยวฝากแนะนำตัวกันนิดนึงครับ instructor เรา
ได้ครับก็ผม instructor ครับประจำงานนี้คือของ Honda Type Civic Type R ครับผมก็ พัดครับผม
ครับผมพัด Civic Type R ตัวนี้มีอะไรเด่นบ้าง
คือแน่นอนครับเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,000 ซีซีนะครับเทอร์โบซึ่งให้พละกำลังเนี่ยก็คือ 320 แรงม้า แล้วก็แรงบิด 420 นิวตัน นะครับส่งกำลังผ่านเกียร์ ธรรมดานะครับ 6 สปีด นะครับผม ฉะนั้นอันเนี้ยคือเรื่องของพละกำลังเนี่ย ดีอยู่แล้วนะครับ เกียร์อัตราทดดี รวมถึงตัวนี้เป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้าที่ขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่ทำความเร็วได้ดีที่สุดในรถขับเคลื่อนล้อหน้าครับ
ครับผม
เดี๋ยวในรอบแรกครับ ขออนุญาตให้เป็นในส่วนของตัว drive mode ที่เป็น Comfort ก่อน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะมีการปรับในส่วนของตัวรถทั้งคันไปตาม
ครับผม
drive mode ต่างๆ
ครับ อ่า
เดี๋ยวรอบแรกเราจะถือว่าเป็นการลองไปกับเขาแล้วก็เรียนรู้ตัวรถสักนิดหนึ่งความเร็วอยู่ที่ไม่เกิน 120 ครับในส่วนของ
ครับผม
speed รอบแรกครับ
ครับผมได้ฮะก็ เป็นซ้อมก่อน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
<laughs> warm ก่อนนะฮะ speed ใน pit lane ก็ไม่เกิน60
ถูกต้องครับ
กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ
เกียร์ตัวนี้เนี่ยในส่วนของคันเกียร์จะเป็น short shift ครับ นั้นเนี่ยก็คือเป็น 6 speed ที่คันเกียร์จะสั้นมาก ช่วงจังหวะการเปลี่ยนเกียร์จะสั้น
อืมได้
อัตราทด 1 2 3 จะค่อนข้างจะทดจัด
ครับ
นะครับ มีอัตราทดที่ค่อนข้างห่างกัน
ครับ
แล้วก็ 4 5 6 เนี่ยจะค่อนข้างชิดครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆลองไปอันนี้แบบว่าเหมือนเรียกเป็นมานะอันนี้เหมือนเราสับเกียร์รอ
ถูกต้องครับ
<laughs> โอ้โหดูโหดมากพอลองไปสามฮะ โอเค ไปกันเรื่อยๆก่อนรอบแรกครับผมฮะ อันนี้ ก็สามารถทำความเร็วได้แล้วไปลองดูเกียร์สี่โอ้ย เกียร์ ดีนะฮะ
นี่ยังอยู่ในขณะตอนนี้คือเราอยู่ที่โหมด comfort นะครับ
<laughs> comfort ครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็ค่อยๆ เบรกค่อยๆเลี้ยวไปก่อน นะครับ ตรงนี้ครับโอ้โห มันมีแบบว่าเหมือนกับเรียกรอบกลับมาให้ด้วย
อ่า มี rev match ครับ
อ่านะฮะ อ่า โอ้โหนี่ครับนี่ขนาด comfort นะฮะ เรายังรู้สึกโอ้โหมันตืดมาก <laughs> นี่รู้สึกเราเปลี่ยนเกียร์ช้าไปเลยนะฮะ <laughs> ครับ
ใช่ครับอย่างที่บอกครับว่าอัตราทดอ่ะจริงๆแล้วอ่ะในสนามเนี้ยจริงๆเขาจะอยู่แค่3 4 5เท่านั้นเอง
ครับนี่เราไม่สับห้าผมลอง ลงไปดู แบบไม่สับห้า150กว่าครับลองลงดูฮะ โอ้โหอาการดี อาการดีมาก แล้วก็เบรกตรงนี้ สับสาม โอ้ สวยงามมาก พวงมาลัยคมนะฮะแบบว่าหมุนพวงมาลัยทีเดียวผมต้องสับสี่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
จริงยังไปได้ครับ เพราะว่า redline เขาได้ถึง7,000
<laughs> อ๋อยังไปได้ อ๋อครับ อืม ตอนนี้เราอยู่เกียร์สี่ ตอนนี้ carry speed เข้าไปครับ แล้วก็ ไปเบรกตรงนี้ต้องเหลือ90ถึงจะเลี้ยวได้นะ พัดเป็นไงบ้างหลังจากที่เป็น instructor มาแล้วก็ ลองมาหลายวันแล้วเนี่ย
ก็จริงๆรถมันฉลาดมากสำหรับรถที่เป็นเกียร์ธรรมดา แล้วมีระบบช่วยเหลือ มันฉลาดมากๆมันทำให้เราขับง่ายมากสำหรับรถที่ขับหน้า
อืม ครับ ครับ
โอเค
ตรงนี้ที่บอกว่า เราจะอยู่ที่เกียร์สามใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วลองไล่ดู
ตรงนี้แล้วก็ลองกด plus R เลยครับ กดปุ่ม plus R ได้เลย กดปุ่มครับกดปุ่ม
ยังไงฮะอ๋อพัดอาไปแล้ว
ไปเลยครับผม feel เปลี่ยนทันทีครับ
โอ้โห โอ้โหเลยฮะ อือหือ
feel จะเปลี่ยนเหมือนรถคนละคันเลยครับ
ครับ โอ้โห มารอให้เลยอะรอบ แล้วก็แบบ ไปได้เรื่อยๆเลยฮะ อืมตืดเลย ทำไมมันเร้าใจอย่างนี้ โอ้โห ไป190นะครับ ตรงนี้ขออนุญาตเบรก200นะฮะ <laughs> เนี่ยผมชอบตรงที่มันมีรอเราไม่ต้องแบบว่า อะไรครับ tilt and toe
ไม่ต้องหยวนโทครับมัน
ครับ
มีการ เบิ้ลรอบให้เป็น rev matching
ครับ ครับ โอ้โห รอบแบบว่า รู้สึกว่าเร้าใจจริง <laughs> ตรงนี้ขออนุญาต
เชิญเลยครับ
ไปเรื่อยๆนะฮะ ตรงนี้170 180แล้ว ตรงนี้ขออนุญาตเข้าที่160นะครับ <laughs> ขออนุญาตไปเท่านี้นะฮะ <laughs> แล้วก็เบรกจุดนี้จะต้องเหลือ80อ่ะ โอ้แล้วก็ดึงพวงมาลัยทีแล้วโหผมชอบตรง เหมือนมันเกิดมาเพื่อ race เลยเนาะ
ลองดึงเข้าไปได้เลยนะครับ จริงๆแทบจะไม่ต้องแต่งช่วยเขาเลย
อืม
เพราะตัวรถเขาจะแก้ให้เอง
อืม
เห็นไหม
เออ
เห็นไหมครับ
เออ
ไม่ถ้าไม่ต้องแต่งช่วยเลย ตัวรถเขาแก้ให้เอง
อ่าฮะ ครับผม อืม เออตัวรถแบบว่าช่วยได้เยอะจริงๆฮะ
เดินเลยครับ เดินเข้าไปเลย
อื
มันไปได้เลย
ม
กอดในไว้ได้เลยครับ เห็นไหม
อ่า เหมือนเราไปชินกับรถ 90 เนาะอันนี้รถปี
ใช่ครับ
2023 มันแบบว่ามันปี๊ดป๊าดมากเลยอ่ะ
มันฉลาดเลยใช่
เออตรงนี้เดี๋ยวเราขอเบรกที่100แล้วกัน เอาผมจะ <laughs> ผมจะลงสองโทษทีเดี๋ยวขอวิ่งตัดเวลานิดนึง
สองสามครับสามพอครับสามพอ
โอ้โห สนุกครับสนุก สนุกเลยฮะเนี่ยผมชอบตรงเนี้ย มี
นะไปได้เลยครับแทบไม่ต้องแก้เลย
เออ
เมื่อกี้ต่อให้กอดในเข้าไปก็ไปได้
เออ อืม มัน <laughs> มันวัด แล้วเนี่ยความเร็วปลายแบบว่าขึ้นเร็วมากอ่ะ เอาผมลากสี่อ่ะสี่นี่คือ190แต่โอเคเราขออนุญาตเบรกกัน200นะที่200เราแบบว่า ไปกันง่าย
แล้วเบรกข้างหน้าเนี่ยเป็น Brembo 4 pot
ๆครับ
ดังนั้นเนี่ยคือมันให้ feeling การเบรกที่แม่นยำแล้วก็ไว้ใจได้
โอ้ดูดดีมากเลยฮะ ผมว่าถ้าสำหรับแบบพวก นักแข่งแบบว่าจัดๆเลยนะจี๊ดๆนะ
ครับ
ผมกล้าใส่มันกว่านี้ <laughs> ของเราเอาแบบว่า สบายๆพอเอาแบบ150 160เลี้ยวตรงนี้มีเบรกเลี้ยวบ้างอะไรเงี้ยฮะเพลินๆกันไป แต่ว่าโอ้โหรถช่วยได้เยอะ อืมบอกว่าโอ้โหมันแบบ นี่ลองแบบว่า
เนี่ยกอดในไปได้เลยครับกอดในไปเลยเห็นไหมอยู่เลย
อ่า โอ้โหเขาแก้ให้ดีมากเลย โอ้โห
เลยครับไปเลยครับเห็นไหม
โอ้โห
เขาแก้ให้เลย
เออ แก้ให้ดีชอบเลยครับ สุดฮะ ผมลองดูให้เขาแก้ตรงนี้ผมลองเข้าแบบ เลยหน่อยอ่ะ
ไปเลยครับไปเลยกอดในได้เลยครับ
โอ้โห
เห็นไหม
คมกิฟ
โอเคครับตรงนี้ slow down ให้นิดนึงครับ
เร็วมาก
no problem
โอเค นะครับเรียบร้อยเนาะ
ใช่ครับ
ครบรอบ
ปั๊บเนี่ยแต่เป็นรถที่ไม่มีระบบพวกนี้ช่วยอ่ะโอเคเราต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยคันนี้รอบนี้เราไปได้เท่าไหร่แต่อันนี้มันเหมือนทำให้เราสามารถที่จะ
<laughs> ครับ ครับ อือหือ ใช่
ขับเข้าไปเลยเดี๋ยวรถมันแก้ให้
ครับ
แบบนั้นเลยครับ
อือหือสุดยอด แล้วแบบว่าเหมือนกับเราผมชอบตรงที่ว่ามันเบิ้ลรอบมารอเรา
ถูกต้องครับ
อ่านะฮะ
เราไม่ต้องใช้ฮิวแอนโทเลย
ใช่ไม่ต้องใช้ทีแอนโทโอ จัดไปได้เลยเต็มที่นะ เวลาก็สนุกเร้าใจครับแล้วไหนเราขับกันเรื่อยๆขำๆ
ครับ
ก็มี2 นาที 10กว่านะ โอ้โหต้องเดี๋ยว เรามาคุยสรุปกันนิดนึง ครับผม
ครับผม
ขอคืนคุณพัฒนะ
ครับ ได้ครับ
คุณพัฒครับผมคันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็อย่างที่ผมอธิบายไปแหละว่า นอกจากในส่วนของพื้นฐานในส่วนของ mechanic ที่เขาทำมาดีแล้ว ระบบช่วยเหลือต่างๆที่ทำมา support อะมันก็เราทำให้ความรู้สึกของการขับรถคันนี้มันสนุกได้
ครับ
สนุกได้ในแบบของ Type R จริงๆ เรียกว่า feel ถ้าเกิดคนอยากได้รถคันหนึ่งที่ใช้ได้ทุกวันแล้ววันหนึ่งคือใช้อยากสนุกก็สามารถสนุกกับมันได้เลยเพราะว่า
อืม
mechanic ดีอิเล็กทรอนิกส์ที่มาช่วยก็ดี จะอย่างที่ขับกันเมื่อกี้คือจะรู้สึกเลยว่าเวลาที่เรามีการเปลี่ยนเกียร์เข้าโค้ง
ครับ อือฮึ
ระบบที่ช่วยเหลือไม่ได้ไปลดทอนกำลังทำให้เราต้องมานั่งแต่งความเร็วกันใหม่
ครับ อ่าครับผม
อะไรแบบนี้ครับ
โอเคก็เป็น อีกหนึ่งคันที่เร้าใจ
ครับ
นะฮะก็ขอบคุณมากครับผม
ครับผมยินดีครับผม
ยังไง ครับผมขอบคุณคร
ขอบคุณนะครั
บัขอบคุณครับ
บ
สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครั้งหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนมาทดสอบกัน เชิญติดตามชมขอบคุณครับ